คำถามบุพกรรมใดลูกสาวน้องสาวจึงเกิดมามีแม่ป่วย ต้องแยกทางกันอยู่กับพ่อ และเหตุใดลูกสาวเธอจึงดูดายไม่มาเยี่ยมเยียนเธออีกเลย น่าเสียดายจังดูดายไม่มา ดูแล บุพการีพ่อแม่ ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วย และก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเลี้ยงดูตอบแทนท่าน ท่านยังมีให้เรา มาดูแลอยู่มาดูกันซะเถิดประเสริฐนัก มนุษย์เทวดาก็จะสรรเสริญ ถ้าเรามีลูกมีเต้าลูกเต้าก็จะดูแลเราอย่างดี มีลูกมีหลานมีบริวารก็จะดูแลเราอย่างดี จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เอาหนึ่ง
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้ะ ลูกสาวของน้องสาวต้องมามีแม่ป่วยแยกทางกับพ่อแม่ต้องแยกทางกับพ่อเพราะ เศษกรรมกาเมเจ้าชู้ของตนกับการอนุโมทนาบาป แต่เห็นคู่ต่อสู้กันจนอีกฝ่ายบาดเจ็บอย่างหนัก คล้ายการเชียร์มวยในปัจจุบันมารวมส่งผลจ้ะ เชียร์มวยเนี่ยเอ๊เชียร์ เตะซ้ายเตะขวา เชียร์มวยนี่นะ แล้วก็เศษกรรมกาเมเจ้าชู้ด้วย เชียร์มวยคือเชียร์เขาทำร้ายกันก็เป็นการอนุโมทนาบาปนะ ตั้งแต่คนภาคคนอะไรโดนหมดกรรมกงกรรมการ พี่ลงพี่เลี้ยงคนดูคนเชียร์ อนุโมทนาบาปหมด นี่ไม่ใช่ว่า ต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเราไปตัดสินใจเอา ว่าจะทำอะไรอย่างไร เพราะกฎแห่งกรรมส่วนกฎแห่งกรรม กีฬาก็ส่วนกีฬาอาชีพส่วนอาชีพความบันเทิงส่วนความบันเทิงนะ แต่ทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนี่แหละ ส่วนลูกสาวดูดายไม่มาดูแลแม่ก็เป็นกรรมใหม่ของลูกสาวและเป็นกรรมเก่าของแม่ในชาติที่เกิดเป็นผู้ชาย เป็นนักกีฬามีสาวๆมาติดพันมาก แล้วก็ไม่รับผิดชอบดูแลบุตรภรรยามาส่งผลให้ลูกสาวในปัจจุบันไม่หันมาสนใจดูแลบ้างจ้ะ